เดี๋ยวว่ามันเลยทางโค้งนะเพิ่นมาไว้ก็สิหักบ่รถรถมันกิ่งเลยว่าซั่นกิ่งหลายตลบ รถนั้น
ขับไว
รถ รถมันมีเบิดแต่ว่า ผู้อันเจ้าของนั้นบ่เป็นหยัง
ครับ
เจ็บก็เจ็บแต่เกี่ยวนี่แน่
แขวหักเล่มหนึ่ง
ลูก ลูกจังไหนจังพวกออกมาจากประตูมานั่งอยู่ข้างนอกก็มามาแต่ลูกนำหาลูกได้ว่าแต่ลูกได้อยู่ในรถ
นำหาลูกว่า
อยู่นอก
เออ
แต่ลูกตายเพราะย่านรถทับน่ะนะ
บัดนี้มารถ บัดรถมันกิ่งถอยตกจะบ่บ่ทับลูกลูกมานั่งข้างนอกก็มออยู่อีก ต้นหนาเงินแท่งไหนปีนั้นเขาเขาจะบอกบอกกันเบิดเฮ้ยบุญคุณหลวงตา
หลวงตานั่งจอดกอดอยู่ทั้งรถ
หลวงตาซอยดีก็ว่าทีละก็ว่ามันก็เป็นบาอะไรเนาะเพราะว่ามันนับของของเราอยู่ในหันเบิด
อืม
นับถือหลวงตาเออมีพระหลวงตาอยู่ใน
เออนับถือหลวงตาอยู่ เออ
นี่
รถ
เราเราเราขึ้นมาย่ำไหนเราก็เขามาหาหลวงตาน่ะนะต้องไปที่ไปกับไปกราบที่ว่าที่เออขึ้นมาหอดกับไปหาจังซี่นะ
ไปกราบหลวงตา
นานหรือยังครับพ่อเรื่องนี้
เราก็รัก นะ
สิบปีเลยป่ะครับ
บ่ทันถึงสิบปีหรอกประมาณห้าปีนี่ล่ะ
บ่ทันถึง
ห้าปีแล้วเนาะ
ห้าหกปีนี่ล่ะ
ห้าปี
ห้าปีหกปีนี่ล่ะแต่ว่าใจเย็นเดินทางไปจำไหน
เออ
อันนั่นก็มากับปีใหม่เราก็ขึ้นมา
ปีใหม่นี่ ปีใหม่ขึ้นมา
มามาทุกปีเหรอปีใหม่เรามาทุกปีเหรอมาเยี่ยมบ้าน
ปีใหม่ขึ้นมา
เราอัน
ขอบคุณครับพ่อ
ปีนี้ก็ว่า
เป็นทหารเรืออยู่สัตหีบ
เออปี